สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุมสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในกลางเดือนพฤศจิกายนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่11ถึง20พฤศจิกายนวันที่20พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้2ต่อครับ โอเคเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 ของปีแล้วเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด6ครั้งมันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP แรกมีดาว3ดวงย้ายจะมี EP ที่2ตามมาอีก3ดวงฝากติดตามรับฟังกันด้วยครับผู้ที่เกิดราศีกุมดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากุมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกุมตรงนี้มีดาวเสาร์ราหูกุมกันเหมือนเดิมโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่อันดับแรกคือดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวราหูนี่แหละครับดาวราหูขณะนี้โคจรอยู่ในราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรในทางโหราศาสตร์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าราหูเป็นดาวธาตุลม ราศีกุมเป็นราศีกลางธาตุลมเรียกว่าลมเสถียรนะครับลมเสถียรคืออะไรลมเสถียรคือลมพายุครับลมพายุที่อย่างรู้จักทอร์นาโดใช่ไหมครับก็คือลมที่มันพัดตลอดเวลานะครับแต่ ราศีกุมคือพัดตลอดเวลาหรือพัดชุกมันเหมือนกับ อเมริกาคุณรู้ไหมว่า พวกทอร์นาโด ถ้ามันเป็นฤดู ทอร์นาโดครับก็คือช่วงนี้แหละมั้งมันจะเป็นช่วงที่ทอร์นาโดเยอะมาก1,000 กว่าลูกต่อปีโอ้โห คือแบบ บ้านเรายังไม่เจอสักลูกถ้าเจอสักลูกเนี่ยคือแบบลาบเป็นหน้ากองแล้วคุณคิดดูว่าแต่อเมริกามันใหญ่มาก คือถ้าแล้วคิดดูว่าเป็น1,000 กว่าลูกต่อปีเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยนี่แค่เฉลี่ยนะถ้ามันจัดเต็มจริงๆบางปีที่แบบเยอะๆดุๆอ่ะมันน่าจะมากกว่า1,000 ลูกอะครับคือแบบคือได้ยินแล้วช็อกเลยอ่ะ1,000 ลูกต่อปี เยอะมาก365วันแต่มี1,000 กว่าลูกอ่ะ คือแค่ลูกเดียวก็ ถ้ามันลูกแรงๆอ่ะคือมันลาบเป็นหน้ากองหมดเลยนะครับไม่ใช่เฮอริเคนนะครับเฮอริเคนคือ มันเอาฝนมาแล้วก็ตกแช่จนน้ำท่วมคืออเมริกาเป็นอะไรที่แบบสภาพแวดล้อมอ่ะมันดุมันโหดร้ายมาก คุณเห็นหนังฝรั่งไหมเขาจะชอบทำพวกแบบแมลงพิษผึ้ง อะไรเขมือบล้างโลกอะไรประมาณนี้ครับมันจะเป็นแนวแบบคือมันจะเป็นอะไรที่แบบอย่างตั๊กแตนเนี้ยบุกโลกแบบคือแบบเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคือประเทศเขาเป็นแบบนั้นเลยคือประเทศแห่งภัยพิบัติน่ะพูดง่ายๆคือแบบธรรมชาติรุนแรงเปลี่ยนแปลงรุนแรงแล้วก็ มีพวกแบบ ภัยพิบัติเยอะมากนะครับเหมือนประเทศจีนนั่นแหละที่แบบแรงเหมือนกันเพราะประเทศใหญ่ประเทศพวกใหญ่ๆมักจะมีพวกเนี้ยที่รุนแรงนะครับ ก็โชคดีของคนไทยที่น้ำอาจจะท่วมบ่อย คือช่วงหลังๆมาเนี้ยน้ำท่วมบ่อยเนาะแต่ว่าก็ยังเบานะถือว่าเบากว่าประเทศอื่นๆนะครับอย่างประเทศจีนเนี่ยถ้ามันได้แรงจริงๆเนี่ยแบบก่อนหน้านี้คือแบบ น้ำท่วมนี้แบบมหาศาลนะคือแบบแรงมากอย่างพม่าอย่างเงี้ยเขื่อนแตกเนี่ยครับโอ้โห ยิ่งกว่านี้เยอะนะครับเยอะกว่าประเทศไทยเยอะมากประเทศไทยนี่ยังถือว่าจิบนะ คือที่เราเห็นว่ารุนแรงเนี่ยตามจริงจิบนะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยประเทศอื่นแรงกว่านี้เยอะครับเอาเป็นว่าเราอยู่ในชัยภูมิที่ค่อนข้างดีมาก เพราะว่ามีเทือกเขาอันนำอยู่ที่เวียดนามอย่างเงี้ยคอยกั้นพายุไว้เสมอดังนั้นประเทศไทยก็เลยเจอแบบห่างๆเจอแบบมันอ่อนกำลังแบบสุดยอดแล้วคือประเทศเนี้ยเป็นสุวรรณภูมิจริงๆนะครับแต่ก็ระวังที่แรงที่สุดก็คือสึนามิที่น่ากลัวหน่อยนะครับที่มันอาจจะเข้าประเทศไทยได้อย่างเต็มๆอันเนี้ยแต่มันจะนานๆเกิดครั้งทีหนึ่งก็ถือว่ายังดีหน่อยที่มันนานๆครั้งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับแต่ก็มีสิทธิ์เกิดได้ก็ต้องระมัดระวังอย่าชะล่าใจนะครับในทางอันดามันนะ ก็แม้กระทั่ง พวกชายฝั่งติดทางอันดามันทั้งหลายเนี่ย ไม่ ประมาณ10กิโลเมตรเนี่ยห่างจากชายฝั่งอ่ะอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังตลอดเวลานะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับส่วนด้านอ่าวไทยเนี่ยค่อนข้างสบายหน่อยไม่ค่อยเกิดขึ้นง่ายๆอย่างเขาก็บอกว่าภูเขาไฟใต้น้ำหรือไม่ก็อะไรเงี้ยที่มันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยได้นะครับแต่ก็มีสิทธิ์แต่เบาเบามากแล้วนะครับถ้ามันเข้ามาจริงยังไงก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับทางอันดามันนะครับโอเคทีนี้ดาวราหูเนี่ยมันหมายถึงลมพายุถูกไหมครับมันจะมีความย้อนแย้งนิดหนึ่งเพราะมันได้ตำแหน่งเกษตรคือเกษตรคือความมั่นคงเกษตรมั่นคงแต่เป็นลมหมายถึงอะไรลมเสถียรลมเสถียรตัวนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครับราหูอยู่ที่ไหนเปลี่ยนแปลงที่นั่นอันนี้หมายถึง12ราศีเลยไม่ใช่เฉพาะกุมภ์แต่กุมดันเป็นดาวประจำตัวถูกไหมครับแต่ตามจริงอ่ะทุกราศีอย่างผมไม่ได้เกิดราศีกุมลัคนากุมแต่ดาวราหูถ้ามันมีจุดถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเช่นสมมติราหูทับลัคใครคือราหูทับลัคใครเปลี่ยนแปลงหมดเลยเช่น โบราณเขาจะบอกว่าคนราหูทับลัคเนี่ยอ้วนจะผอมได้คือใครที่แบบลดน้ำหนักแล้วมันไม่เคยลดได้สักทีลดตอนนี้แหละ คนที่มีน้ำหนักเกินน้ำหนักเยอะหรืออยากจะลดหุ่นนะพยายามลดในช่วงนี้มันจะลดได้แต่ถ้าเผื่อไปลดช่วงที่ดาวราหูออกแล้วยากแล้วนะครับ โดยเฉพาะดาวราหูในเรือนการเงินเนี่ยอันนี้จะยากนิดหนึ่งเพราะมัวแต่กินนะครับแต่ว่าไม่ค่อยออกกำลังกายหรือออกก็น้อยอ่ะ คือมันเป็นข้อหาที่แบบอ้วนง่ายมากนะครับแต่ถ้าอยู่ทับลักเนี่ยคนผอมอ่ะกินเยอะระวังจะอ้วนแต่คนอ้วนอ่ะลดมันจะผอมนะครับพูดง่ายๆว่ามันจะเปลี่ยนแปลงทางร่างกายได้ง่ายเปลี่ยนแปลงทางจิตใจได้ง่ายหลงผิดได้ง่าย มันจะเปลี่ยนแปลงทางความคิดเยอะหมายถึงเป็นคนที่ แต่ก่อนก็เฉยๆแต่พอราหูมาทับลักก็โลภโมโทสันขึ้นคือพูดง่ายๆว่าราหูตัวเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำจากปกติเป็นคนที่แบบลังเลไม่ค่อยจะไม่กล้าอะไรเท่าไหร่แต่พอราหูทับลักกล้าขึ้นมาทันทีนะครับคือมันจะกล้ามากกว่าปกติเพราะราหูเนี่ยมันหมายถึงความกล้าได้กล้าเสียและกล้าเสี่ยงราหูเมื่อสัมพันธ์ลักกับใครหมายลัคนานะมันหมายถึงครอบคลุมอิทธิพลความคิดจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงและมักจะไปทางมอมเมาแล้วก็ ทางเสื่อมซะส่วนใหญ่แต่ถามว่าไปในทางดีมีไหมมีครับแต่น้อยเพราะว่าราหูทับลักมันเป็นความโลภไงมันเป็นความหลงไงดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยไปในทางพุทธศาสนาสักเท่าไหร่แต่บางคนเนี่ยเข้าวัดเข้าวาไปเลยมันมีเกณฑ์ในดวงชะตาอยู่แล้วที่เขาจะต้องเจอแบบนั้นแต่คนที่ไม่มีเกณฑ์ในดวงชะตาก็จะเป็นความโลภซะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นทางธรรมคนทางธรรมหมายความว่าอย่างเช่นชีวิตเนี้ยเจอแต่ลำบากมาเยอะแบบเจอศึกหนักมาเยอะพอราหูทับลักปุ๊บคิดได้เข้าวัดเลยแต่คนบางคนมันเป็นปกติไงเหมือนกับปุถุชนธรรมดาเนี่ยพอเวลาราหูมาทับลักลิ่งโลภอยากได้มากขึ้นก็จะไปเสี่ยงๆหน่อย กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงสุดท้ายก็ชีวิตพังทลายเพราะดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนภพวินาศทับลัก ตามจริงดาวเสาร์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์คำว่าองค์เกณฑ์หมายถึงอะไรองค์เกณฑ์เนี่ยได้นละเอเกณฑ์นละแปลว่าราศีที่มีรูปคนราศีกุมเป็นราศีคนแบกหม้อน้ำหรือคนเทหม้อน้ำจึงหมายความว่าคนราศีกุมได้เกณฑ์นระนระแปลว่าหนึ่งหมายถึงว่าถ้ามีดาวเสาร์กุมลักเนี่ยมันจะมีดาวอาทิตย์พฤหัสเสาร์3ดวงเรียกว่าดาวตรีเทพเนี่ยถ้ามาทับลักเนี่ยก็จะได้ องค์เกณฑ์องค์เกณฑ์ของคนกุมนะครับก็หมายถึงต้องทับลักเท่านั้นเป็นที่อื่นไม่ได้และเป็นลัคนาเท่านั้นราศีไม่เกี่ยวคนราศีกุมไม่เกี่ยวไม่ได้เกณฑ์นี้แต่ใครที่เกิดลัคนากุมแล้วราศีกุมด้วยอันนี้ก็จะได้แต่ใครที่เกิดลัคนากุมก็จะได้นะครับหมายถึงคุณได้รับการยกเว้นจากภพวินาศหมายความว่า ดาวเสาร์มาทำลายคุณได้แค่เล็กๆน้อยๆผิวเผินคือความแพนิคคือความ อาจจะกังวลไปเองอะไรทำนองนี้ครับคือเรื่องมันเกิดนะกังวลแต่เรื่องไม่เกิดหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงจนเกินไปอะไรแบบนี้แต่ว่ามันรู้สึกว่าแพนิคอย่างเงี้ยอันนี้จะเกิดขึ้นอยู่ยังไงก็ยังอยู่เพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ยังไงคุณก็สลัดความทุกข์ออกไม่ได้ต่อให้คุณได้องค์เกณฑ์ก็คือคนอื่นอาจจะแปลว่าดีเลิศประเสริฐศรีแต่ตามจริงไม่ใช่ คนเราก็คือคนเราจะบอกว่าคนเป็นเทวดาไม่ได้ครับเข้าใจปะเทวดาหมายความว่า คือเกิดเป็นคนเนี่ยเกิดมาเป็นคนเนี่ยแล้วพอดาวเสาร์ให้ตำแหน่งองค์เกณฑ์หน่อยชีวิตจะเป็นเทวดาเหรอครับมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็คือคนนั่นแหละแต่แค่ว่ามันดีขึ้นแต่มันไม่ได้หมายถึงคือมันไม่แย่ไปเกินกว่าความที่น่าจะเป็นนะแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะแบบไม่มีข้อไม่ดีเลยอันนี้ไม่จริงคือมันต้องมีข้อเสียด้วยเป็นเรื่องปกติดาวเสาร์ยังให้โทษทุกข์เหมือนเดิมแต่โทษทุกข์นั้นจะเบาลงไม่ได้หมายถึงรุนแรงเข้าใจไหมครับแต่มาจากภพวินาศสร้างแรงกดดันสร้างความคิดความเครียดอยู่บ้างแต่ไม่ได้ทำลายตัวเราแบบมากไปกว่าแบบล้มลุกคลุกคลานขนาดนั้นไม่ถึงนะครับเพราะราหูยังไปเกษตรช่วยอยู่แต่ถ้าหลงผิดเมื่อไหร่นะเต็มตัววินาศพังทลายเลยครับเพราะว่า มันดาวคู่มิตรนักเลงอ่ะ ก็ได้ก็เสีย อันนี้ก็ต้องระวังนะเป็นดาบสองคมถ้าคุณใช้ไม่ถูกใช้ไม่เป็นใช้ผิดวิธีใช้ผิดไม่มีศีลธรรมเนี่ยครับเต็มตัวหายนะได้เลยนะต่อให้องค์เกณฑ์แล้วยังไง ทีนี้เดี๋ยวมันจะไปพังตอนดาวเสาร์เข้าเรียนการเงินนี่แหละครับโดนยึดทรัพย์โดนทุกอย่างหมดเลยนะเพราะว่ามันวินาศการเงินไงมันไม่ออกเลยตอนนี้หรอกมันดูดีอยู่บุญยังคุ้มครองอยู่ได้เสาราหูพอดาวเสาร์แยกออกไปตอนประมาณกลางกุมภาหลังวาเลนไทน์เนี่ยไม่ใช่ก่อนวาเลนไทน์ก็คือเข้าราศีมีนเนี่ยก็เตรียมตัวการเงินทุกอย่างได้มาก็ถูก ละลายทรัพย์สิ้นนะครับเพราะว่าวินาศกระดุมพระเนาะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับอย่าทำอะไรผิดกฎหมายเด็ดขาดนะอย่าทำผิดศีลธรรมอ่ะต่อไปดาวอังคารดวงแรกย้ายเข้าสู่เดือนธันวาคมเนี่ยย้ายดวงแรกเข้าสู่ราศีธนูใช่ไหมครับวันที่6ธันวาคม68เสิร์ชอังคารเสิร์ชจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในลาภผล ดีมากในรอบ1ปีครึ่ง ดาวอังคารเนี่ยออกจากตำแหน่งที่กุมกระดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ เรียกว่าดาวคู่ขัดแย้ง รุนแรงพอย้ายมาลาภะดีขึ้นแล้วอยู่ในเรือนลาภะก็ดีด้วยอังคารไม่มีตำแหน่งแต่มาจากเรือนกัมมะกับเรือนพัน เดี๋ยวนะ สาชะลาภะติดต่อสื่อสารกับคนให้มากหน้าหลายตา connection เยอะๆแล้วคุณจะได้เงินคุณจะ มีโชคมีลาภนะครับคุณหวังอะไรก็จะง่ายหน่อย ถ้าคน ที่เข้าหาสังคมเยอะนะครับพยายามติดต่อสื่อสารเยอะๆเข้าไว้นะครับดาวอังคารอยู่ในราศีธนูเนี่ย แล้วก็มาจากอีกภพเรือนหนึ่งคือกัมมะ งานครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานก็จะได้โชคได้ลาภจากการงานจากการติดต่อสื่อสารหรือต้องไปเจอกับคนมากหน้าหลายตานะครับก็ถือว่าหรือบางทีมีการเดินทางบ่อยแต่จะมีลาภมีผลเช่นบางทีอาจจะแบบไปที่นึงเห็นเขาซื้อขายลอตเตอรี่อาจเก็บซื้อไว้สักใบไม่ต้องซื้อเยอะนะครับซื้อน้อยๆ ถ้ามันจะถูกเนี่ยมันจะถูกแต่ถ้ามันไม่ถูกก็คือไม่ถูกแต่ถ้าซื้อเยอะคุณขาดทุนแน่นอนนะครับจำไว้เลยว่าคือผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครซื้อหวยโดยเบอร์นะครับหรือแม้กระทั่งลอตเตอรี่ใดๆก็ตามเพราะว่าผมไม่คิดว่าใครจะรวยจากสิ่งนี้ไม่เคยคิดและไม่เคยคิดว่าใครจะรวยด้วยไม่ตัวผมด้วยและคนอื่นด้วยก็ไม่เคยคิดว่ามันจะรวยจากสิ่งนี้แต่แค่ไม่ปิดโชคลาภประตูดวงแต่แค่ให้เล่นพอเหมาะพอควร อย่าไปเยอะอะไรกับมันอย่าทำเป็นอาชีพมันไม่มีประโยชน์นะครับมันไม่มีประโยชน์ผมพูดคำนี้เลยนะมันไม่มีประโยชน์มันไม่ทำให้เรารวย มันทำให้เราพอมีได้พอได้ลาภบ้างแต่ไม่ได้ทำให้เรารวยจากสิ่งนี้ ขนาดเราปากกัดตีนถีบทำด้วยความสามารถขนาดนี้มันยังไม่ได้เลยรวยเนี่ยแล้วคิดดูว่าจะไปฝันลมๆแล้งๆกับการที่จะคุณต้องไปแย่งกับคนกี่คนน่ะที่จะมีแล้วดวงเขาอาจจะดีกว่าเราอะเข้าใจป่ะครับอย่าลืมนะ เรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยมันแข่งบุญแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าคนที่ได้ราชาโชคบริสุทธิ์จริงๆอ่ะมันมีน้อยมีน้อยจริงๆอันนี้มันมีทางสถิติของทางโหราศาสตร์บอกเลยนะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าคนจะได้ง่ายๆและบางคนจะชอบถามว่าอาจารย์ชอบแบบเวลาคุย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 ไปดูดวงส่วนตัวเนี่ยคุยไปสุดท้ายคำถามสุดท้ายก็มักจะลงที่เรื่องโชคลาภอาจารย์มีโชคลาภไหมบางคนก็บอกว่าอาจารย์มีคำแนะนำส่งเสริมไหมเหมือน คนบูชาอะไรดีอย่างเงี้ยชอบจบท้ายกันอย่างนี้ทุกคนแต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องของการบูชาเนี่ยบูชาความรู้ครับคุณรอดแน่นอนแต่คุณไม่บูชาความรู้คุณมัวแต่ไปบูชาเทพนู่นนี่นั่นเนี่ยช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกครับเพราะอะไรถ้าคุณไม่มีบุญต่อให้เทพอยากจะช่วยคุณก็ช่วยไม่ได้ไม่มีใครแบ่งบุญให้ใครได้เข้าใจไหมครับเราทำบุญเนี่ยเหมือนกับการฝากบุญเหมือนกัน ฝากนะฝากได้แต่บุญเนี่ยมันไม่เต็มที่นะครับเข้าใจไหมครับบุญมาหารครึ่งแล้วเพราะว่ามันให้อีกคนหนึ่งช่วยด้วยก็แปลว่าอย่างเช่นลูกดวงอ่ะชอบแบบอาจารย์โอนเกินนะคะขอฝากทำบุญด้วยค่ะ ยังไม่พูดสักคำเลยก็เป็นภาระผมเองละ แต่ว่าถ้าคนสนิทกันก็ได้แต่คนที่ไม่ได้สนิทบางทีผมก็ บางทีเราได้มาเนี่ยมันรุ่มร้อนนะครับคือแบบเอ้ยเราไม่มีเวลาจะไปทำให้เขาอะทำไงดีคือเราก็รู้สึกร้อนละเห็นไหมกลายเป็นบาปแล้วไหม พอผมร้อนใจอะคนที่ฝากเนี่ย โดนไปละก็คือพูดง่ายว่าได้กรรมไปแล้วนะกรรมบาปกรรมไม่ดีไปแล้วนะ ตามจริงอย่าไปฝากใครซีซัวต้องถามก่อนว่าเขาพร้อมไหมที่ จะช่วยเหลือเราเพราะบางทีอะถ้าเขาไปทำให้ไม่ได้เขาก็บาปตัวเองก็บาปเพราะเงินเมื่อไหร่จะออกไปก็ไม่รู้ คือผมเป็นคนแบบนี้ไม่ได้เอาของใครแบบเขาฝากแล้วก็เอาเข้าตัวเองเลยอย่างเงี้ยแต่บางทีอ่ะอาจจะมีค่าน้ำมันลดค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเยอะนะก็จะมีค่าน้ำมันลดค่าอะไรอย่างเงี้ยไปทำด้วยอันนี้ก็ต้องหักไปตามส่วนอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะเขาให้สิทธิ์เราในการ บริหารนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะสมมติไปเที่ยวแล้วก็จ่ายค่าน้ำมันเอาหักค่าน้ำมันเนี่ยด้วยแล้วก็ทำบุญส่วนที่เหลือด้วยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเอาก็เขาฝากเราเองอะนะครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะบางทีเราจะไปแค่ตรงเนี้ยแต่ที่อื่นเราไม่ได้ไปไงก็คุณในเมื่อคุณฝากแล้วก็ตามนั้นน่ะเราจะทำยังไงก็ได้เนาะคืออย่าคิดมากเพราะว่าถ้าจะฝากแล้วอะนะครับอะไรแบบนี้ ทีนี้ เข้าเรื่องเดี๋ยวนอกเรื่องไปแล้ว เรามาเข้าเรื่องต่อได้โชคได้ลาภแต่มันลาภไม่นานหรอกผมบอกเลยดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่7ธันวาคม68ดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนกัมมะใช่ไหม ปุตตะกัมมะคุณมีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานครับยังไม่ถึงตกงานนะแต่ถามว่ามีไหมมีครับมีส่วนหนึ่งเพราะว่าวินาศทับตัวเนาะก็ยังมีคือส่วนมากนะจะตกงานคือคำว่าตกงานหมายถึงโดนไล่ออกอ่ะไม่ใช่แต่คุณมีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงงานหมายความว่าเบื่อเพราะอะไรเพราะว่า วินาศทับตัวมันรู้สึกกดดันแล้วก็กรรม ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่มาลงเรือนการงานแปลว่าจะได้งานใหม่นะครับและมาจากเรือนมรณะคือเปลี่ยนแปลงก็แปลว่าเบื่อมรณะคือการเบื่อหน่ายเพราะว่าจิตใจมันไม่ไหวแล้วกับอยู่ที่เดิมก็เลยมีเกณฑ์จะมีการลาออกจากงานแล้วไปทำงานใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปยังต่างถิ่นอันนี้ก็มีสิทธิ์ทำงานเดิมครับแต่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นอันนี้ก็มีอันนี้จะเป็นอยู่2ทาง1คือเบื่อหน่ายรู้สึกอยากเปลี่ยนงานก็จะออกแล้วก็ทำงานใหม่2คือ รู้สึกว่า เราอ่ะจะต้องไปได้รับ ตำแหน่งในต่างถิ่นแดนไกลนะครับก็คือยกย้ายนั่นเองแต่ก็ได้ทำงานเดิมนะ แต่สาขาใหม่อะไรแบบนี้ในนอกเหนือจากตรงเดิมมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางนะครับอันนี้ก็จะมีนะครับ อันนี้ดาวพุธจบต่อไปสุดท้ายนะครับหมดเวลาแล้วดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนู16ธันวาคม68อาทิตย์ออกไปเจอกับดาวอังคารอีกแล้วคุณจำได้ไหมครับทิ้งท้ายเดือนที่แล้วพฤศจิกายนผมทิ้งท้ายไว้ว่า10วันอันตรายแล้วก็จะมีเกณฑ์อุบัติเหตุอยู่ในราศีพิจิกซึ่งอยู่ในตำแหน่งการงานเล็งกับตำแหน่งรถ ด้วยความพลิกผันเนี่ยหมายความว่ามันจะเกิดเหตุพลิกผันทางอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่าย10วันอันตรายแต่เดือนธันวาคม10วันปลอดภัยนอกนั้นอันตรายทั้งเดือนเลยครับอันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่ามีดาว อาทิตย์เนี่ยเล็งกับพฤหัสบดีซึ่งอยู่ในภพเรือนลาภะกับภพเรือนปุตตะซึ่งมันแปลว่าสิ่งใหม่ๆและหมายถึงความถูกใจและอยู่ในเรือนลาภเรียกว่าลาภผลดังนั้นเนี่ยอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไม่รุนแรงแต่เกิดขึ้นง่ายนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะปุตตะแปลว่าอุบัติขึ้นเลยลาภะคือโชคดีก็แปลว่าเกิดขึ้นเฉียดไปแต่ไม่รุนแรงแต่เกิดแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราอย่าขับรถเร็วอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วเอาพูดง่ายๆเราก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ต้องกลัวเพราะมันเกิดขึ้นทุกๆปีอยู่แล้วนะครับดาวอังคารกับอาทิตย์จะมาเจอกันทุกปีเพราะอาทิตย์เนี่ยครบรอบ1ปีเนี่ย12ราศียังไงก็เจออังคารยังไงก็เล็งอังคารเข้าใจไหมครับดังนั้นไม่ต้องกลัวมันเกิดขึ้นทุกปีอยู่แล้วปีที่แล้วผมก็พยากรณ์แล้วมันจะเกิดในช่วงประมาณธันวาคมเหมือนกันแต่ ปีนี้ค่อนข้างแรงและดุเพราะว่า16แต่โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีถอยไปพอดีมันก็เลยทำให้เล็งกันได้ดีแต่เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่าก็จะเบาลงนะครับ16ธันวาถึง31ธันวาระวังเกณฑ์อุบัติเหตุอย่าขับรถเร็วนะครับแล้วก็ระวังแตกหักเรื่องของบุตรบริวารเกี่ยวข้องกับโชคลาภพอได้ลาภมาก็แตกหักกับ นี่เวลาได้ลาภมาจุๆอย่าบอกใครนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรจะมาเอานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ